สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเส้นทางลัดนะครับ จากแสมดำโดยเข้าซอยแสมดำ17นะครับ เพื่อไปทะลุ ซอยบางกะดี่ 32 เป็นเส้นทางลัดที่ผมใช้ประจำนะครับ โดยวิ่งเลาะมาจากเส้นแสมดำไปทะลุเส้นบางกะดี่ เพื่อเลี่ยงการจราจรติดขัดบนถนนพระราม 2 เช้าๆจันทร์กับอังคารเนี่ยครับผมใช้เส้นทางนี้เป็นหลักเลย เพราะผมไม่อยากที่จะไปเสียสุขภาพจิตกับสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง ตอนที่รถติดติด บนถนนพระราม 2นะครับ ครับเราก็ขับตามทางมาเรื่อยๆนะครับเพราะที่นี่ก็คือถนนทำความเร็วไม่ได้ โค้งซ้ายโค้งขวา แต่ก็ถือว่าไม่ได้ขับยากเย็นอะไรนะครับ บางช่วงก็อาจจะมีหลุมหรือน้ำขังบ้าง แต่ก็ ไม่มีปัญหาครับ ก็เหมือนกับสภาพถนนในซอย ที่เป็นถนนสายรองทั่วๆไป เส้นนี้เนี่ยก็คือจะตรงอย่างเดียวครับ ไม่ต้องมีผ่านแยกหรือเลี้ยวอะไรเลย เมื่อกี้ทางขวามือนะครับ เราจะผ่านหมู่บ้านเอื้ออาทร บางขุนเทียน นี่ครับเราก็โค้งตามถนนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้งซ้าย ครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้งขวา มันจะเป็นแบบนี้ครับ ถนนก็คือสั้นๆ แล้วก็มีโค้ง สั้นๆ แล้วก็มีโค้ง แต่ขับสบายครับ รถไม่เยอะ ทางซ้ายมือนี่จะเป็นหมู่บ้าน เดี๋ยวผมลองดูป้ายชื่อก่อนนะครับ หมู่บ้านชัยพฤกษ์ครับ ในนี้ก็มีหมู่บ้านเยอะเหมือนกัน แล้วก็มาชะลออีกหน่อยก็คือสะพานข้ามคลองครับ ทางขวานี่ก็หมู่บ้านเหมือนกัน อ๋อ ทางขวานี่จะเป็นชื่อหมู่บ้านชวนชื่นพระราม 2ครับ เดี๋ยวด้านหน้าอีกไม่ไกลเราก็จะ มาทะลุถนนบางกะดี่แล้วนะครับ จะทะลุที่ซอยบางกะดี่ 32โอเคครับ ถึงแล้วครับ ถนนบางกะดี่ นะครับ ก็จะมาโผล่ที่ปากซอยบางกะดี่ 32 ครับ เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนบางกะดี่ ถ้าตรงไปนี่ก็จะเป็นถนนพระราม 2 ครับ ถ้าเกิด ใครที่ จะวิ่งเส้นพระราม 2 ต่อไปก็ไปโผล่ปากซอย แล้วก็ไปยูเทิร์นเกือกม้าตรงแถวเส้นแสมดำได้เลยครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม